ฝากเมียก่อน
กล้วยครับกล้วยเอากล้วยไปฝากแม่โอ้ยเฮีย กล้วยยุ่งอ่ะ
เจ็บ
เร็ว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  ดูดูดู สวัสดีค่ะ
ตามลงตามลง
สวัสดีครับ
เอาเรือลงเอาเรือลง
<laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ <laughs> อะไร
มิ้นเขียว
ฟันไม่แปรง
เนี่ย
<laughs> เฮ้ยมาบาผมนะพ่อเปานี่
เอานั่งลง
ผมเอาหญ้าคัดอยู่ดอก
เอาลง เอาลงเอาลง เอาลงคัดไอ้เขาเอิ้นนี่เหรอ เอาหญ้า เอาหญ้าจิ้มเขียวบ่ เห็นเนาะ โอ้ฝั่งนี้หายดีแล้วจ้ะนี่ หายดีแล้ว
หายดีแล้วใช่ไหม
หายดีแล้วเนี่ย ฝั่งนี้หายแล้วไม่มีหนองแล้ว
หายดีแล้วครับหายดีแล้ว อุ้ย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  ไปแบกอ้อยให้แม่ไปเร็วไป แบกอ้อยให้แม่เร็ว ไปแบกอ้อยให้แม่เร็ว เอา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  อะไร เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยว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 โยน
<laughs> จะแกล้งแม่เจี๊ยบเหรอ ฮะ แกล้งแม่เจี๊ยบติมิ่ง แม่เจี๊ยบตกใจหมดเลย หมาลบเด้อหมาลบเด้อหมา ลบเด้อ
เอากินน้ำก่อน
ผมจะไปเที่ยวไหนไหมครับนี่
กินน้ำก่อน
ไปเที่ยวไหนไหมวันนี้
วันนี้ไม่ได้ไปหรอกพายุมาแล้ว
ยังมาไม่ถึง
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน
ไปได้อยู่
เอาเย็น
เป่าด้วยเป่าโชว์ด้วยเร็ว
เป่า
เป่าโชว์ด้วย
เป่าไง โอ้ตักมาเป่า
เป่าโชว์ด้วยเร็ว
ตัก เป่า
มีอะไรไหมผมตักเป่าอยู่บอกพ่อเป่า
ยกถังไม่ค่อย
เป่า โอ้กินกิน
มาไป กินน้ำกันไป กินไป กินให้นี่เดี๋ยวมัน ไปทางเก่าเขาดีกว่าบ่เข้าไปดอกได้นี่ป้าพามา
ขอพ่อขอ
มาพี่มาพี่
ขอพ่อขอ
มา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  นั่นนั่น ไปได้บ้านนี้
ไปเล่นขี้ตม
ตดใจอีกว่าเราบ่เสีย
<laughs> มาหยังมาหยังมาหยัง
เอาลง เอาดิ เอาเปรียบก่อน เอาเปรียบลงเบา
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
นั่งลงนั่งลง
โอ้ย ใครมาโกงตูดอยู่นี่นี่เฮ้ย
นั่งลงดี นั่งลงก่อน
โอ้ย
นั่งลงก่อนไม่เอา
โกงตูดอย่างเดียวเลยพ่อปอบอกให้นั่ง
โอ้ย นั่งดีๆเร็วๆนั่งลงนั่งลง
ผมหนักพุ่งครับปอ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง โอ้ยบอกให้นั่งลงโกงดากแกงเดียว ไม่เอาไม่นั่งไม่ได้กินหรอกไม่นั่งอ่ะ
ไม่ได้กินเลย
พูดยากไม่ได้กินนั่งลงดีนั่งลงก็หลอกกันโชว์ความหลอกกันเอานั่งลง
ขับเปียบลง
ไปเพียบลง นั่งลง พูดน่ะ กินเลนกินเลนได้หมดนั่งลงนั่งลง ไม่เอาไม่เอานั่งนั่งนั่ง ไปเพียบลงโอ้
ค่ะ โอ้
ไปเพียบลง
ย หยอกคักอะค่ะ
โอ้ พับเพียบพับเพียบไม่ใช่ให้อันนี้
อะค่ะ
โอ้ยอ่อนขากบอกให้พับเพียบมากครับเอาให้กินรางวัลก่อน
หล่อมากเลยครับหล่อมากเลย
เอาหันหน้าพับเพียบทางไม่เกียบหลอกกันเอาพับเพียบหลอกตามเอาพับเพียบหลอก
อะครับใหม่ อะครับใหม่เร็ว
ตามลงตามลงตามลงอีกพับเพียบัลงตามลงเลยมือด้วยมือด้วยสูงสูงตามลงอีกั
คร บ อะคร บ
เออ
เก่งเก่งครับหล่อมากเลย
สูง โอ้โหตัวสูงมากแล้วดู หัน มือมา สูงมาก ไป พี่
ถ้าแม่แม่มานี่แบบว่าถ้าต่ำกว่า150เนี่ยเท่ามิ่งเลยนะคะ
เอาเร็วเริ่มงัดแล้ว
<laughs>
มาไปกินน้ำไปกินลืม กินน้ำนะ
กินน้ำกินน้ำ กินน้ำครับผม ถอยมาถอยมาเด้อว่าไปเด้อนะเด้อมิ่ง
กินน้ำก่อน ไปเร็วไปเร็ว
ไปดีกว่าพ่อเปาฉีดน้ำให้ผมไปแล้วไปแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ไปใส่พ่อเปาแลนมาอย่าง
ไป กลับไปที่นี่พี่
ผมไม่ได้ไปไหนนะครับพ่อเปาวิ่งทำไมมิ่งว่า
มาเห็นไหมเห็นไหม มา โอ้ มา ไปอาบน้ำก่อน เรียน นั่นบอกไปอาบน้ำก็ตามเลย
<laughs>
มา
ดูรอยพ่อเปาฉีดน้ำใส่นะคะ
มา
ดูบรรยากาศนะคะน้องมิ่งโอ้ย
มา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  มา
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพายุเข้านะคะแม่ๆค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกท่านเลยนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ขั้นถาแล้ว ขั้นถาแล้วครับดู <laughs> ยกขาขึ้นตรงนี้สิ พ่อเปามาให้ผมยกขาขึ้นตรงขอนไม้สิ
โอ้ย
ยกได้ไหม
นี่ล้างหน้าก่อน
เดินไปละ วิ่งไปรับนมเม็ดนะคะ วิ่งไปรับนมเม็ดล้างหน้าแปรงฟันหน่อยครับ
ล้างหน้าก่อน
ถอยจากถอยจาก
โอ
<laughs> ถอย้จากเลย
ย เกลียดน้ำเถอะบัดนี้สร้างเลย
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
ไปฟ้องแม่แล้ว
ไปฟ้องแม่บ่จะไปฟ้องแม่บ่
เออ โอ้เขียน้ำเถอะ คุณน่ะคุณน่ะ
นี่ว่านกินสดจากต้นครับ
คุณ ไม่จากสวน
แซ่บครับแซ่บ แซ่บครับแซ่บ โอ้ว่าเปาเตรียมชุดหล่อให้ผมไปไหนครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยอยู่ชื่อๆอยู่ชื่อๆอยู่ชื่อๆลูก
นี่
<laughs> อยู่เฉยๆ ชุดแดงน่ารักนะคะลายแดงน่ารักมากเลย ดู เอามือเป่าออกเลยนี่ เอามือออกเลยป้าเอามือออกเลยจะกินมือป้าเปา
โอ้ย
<laughs> เพราะว่าในมือมีนมเม็ด <laughs> ป้าเปากำนมเม็ดไว้นะคะ จะกินมือพ่อเปาไปเลยนะมิ่งนะ
ผมฉีงับมือเลยพ่อ
อือหือ
อ่ะ เอายังไปฝากแม่ดีวะนี่ เดี๋ยวกล้วยไปฝากแม่ปะ นี่พี่เอากล้วยไปฝากแม่
ไป กล้วยไปฝากแม่ไป
มาอย่าไปดึง เดี๋ยวเราเอากล้วยในบ้านไปฝากแม่ มา
อุ้ย
มา
อุ้ยอุ้ย ใส่ตูดนะคะ
มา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 
ดู เฮ้ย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 มันเป็นยังไงนี่
มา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 
นั่น
นั่นนั่นหลุดว้าย เสียกหลุดมามามา ว้ายเสียกหลุดมานี่ เดี๋ยว มา
อยู่นิ่งไม่ได้เลยนะคะนี่ จิ๊ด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 
เอา กล้วยฝากแม่ก่อน
กล้วยครับกล้วยเอากล้วยไปฝากแม่โอ้ยเหี้ย
ไปถอยถอยถอยมา มาบัดนี้ มา มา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 
บ้า
ไป มา
เร็ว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 กล้วยไปฝากแม่เร็ววิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยครับวิ่งเลยมิ่ง
มา
วิ่งเลยลูก
วนปิดไฟทั้งบ้านนี่มามามาพี่มาพี่
โอ้ ย
ไปไหน มาพี่ เอาลูกแมวมานี่
เร็วเอากล้วยไปให้แม่แล้วแม่หิวกล้วยแล้ว แม่หิวกล้วยแล้วเร็วๆดู นมเม็ดแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยเร็ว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 
เฮ้ยหลงทางมาพี่มาพี่มาพี่
แม่ค่อยกล้วยอยู่
เรียนผิดทาง มา
เร็ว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  ดูดูดู
เดี๋ยว เอา
เชือกอีกอย่างนี้พอเกะกะมากเลยนี่
มามา
เอ้ยไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วแล่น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 
มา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 พี่พี่เดี๋ยว มา
ก็หอมกล้วยแท้พ่อ อุ้ยดูขาเขานี่โอ้ย
มา มามามา
ไปเลยลึกใกล้จะถึงแม่แล้วเอากล้วยไปให้แม่ก่อนมิ่ง
มา มามามา มามามา
เร็ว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  จะถึงแม่แล้วเร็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 ว
มามา มา ใกล้ฮอดแล้วโอ้ยลีลาเดี๋ยวแม่สิได้กินง่ายบ่เนาะนี่ มา มา โอ้ยแม่สิได้กินบ่เนาะนี่
เอา บ่ให้แม่กินบ่มิ่ง แม่หิวแล้วเร็วๆ แม่ครับกล้วยมาส่งแล้วครับแม่
เออเอา
โอ้โหถึงแล้วไปเอากล้วยให้แม่ เสียงด้วยค่ะคุณแม่ คุณแม่ขอเสียงด้วยนะคะ
เดี๋ยว
กล้วยเราก็ล้างแล้วนะคะ กล้วยเราล้างแล้วแล้วก็เอา ใส่ตะกร้าไว้นะคะ เตรียมไว้ให้คุณแม่หางดีกับมิ่งกินนะคะเราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาเสียง
เสียง อะไรเหรออะไรนี่ <laughs> เสียงอยู่ทางนู้นอ่ะเสียงไงเสียงใหม่คุณแม่ ขอเสียงใหม่หน่อยค่ะ
เอาเสียงด้วยเสียง เสียงไหมเสียงดีดีเสียง
<laughs> ดูลูกดูลูก <laughs> ขอน้ำแม่พ่อเปา เอาปิดให้หน่อย
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe นะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ไม่มี